สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่ทางด้านทนายสมเกียรติได้มีการไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นั้น แล้วมีช่วงหนึ่งที่ได้มีการพูดถึงเรื่องกล่องดำและอาจจะมีการร้องเรียนมรรยาททนายความกับทนายท่านหนึ่งที่ได้ไปเป็นพยานในเรื่องของกล่องดำ โดยทนายสมเกียรติได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องที่ลุงพลได้มีการถูกแจ้งความหมิ่นประมาท ได้มีการพาพยานบุคคล พยานวัตถุต่างๆ ไปสอบปากคำหมดแล้ว ที่อยู่ที่ตำรวจ ที่อัยการ ที่ศาลจะมีการตัดสิน และก็ได้มีการบอกว่า ตลกอย่างหนึ่ง คือพยานที่ปักปำลุงพล คือบุคคลที่ลุงพลได้ให้มาช่วยให้เป็นทนายความในการดูแลคดี แต่กลับเป็นพยานบุคคลในการให้การปักปำลุงพล ในเรื่องของการหมิ่นประมาท เรื่องกล่องดำ ปกติคนเป็นทนายความต้องรักษาความลับของลูกความ ไม่ใช่เอาความลับที่คุยกับลูกความไปบอกคนอื่น ซึ่งมันผิดมรรยาททนายความ ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมาก เมื่อได้พาลุงพลไปรับทราบข้อกล่าวหา ปรากฏว่าพยานที่มาปักปำลุงพล เคยเป็นทนายความ และเคยมาช่วยเหลือลุงพลในคดีความ เวลาที่ลูกความถามอะไรกับทนายความ มันจะเรียกว่าเป็นความเห็น เวลาทนายความคุยกับลูกความ เกี่ยวกับเรื่องการสอบข้อเท็จจริง มันเป็นเพียงความเห็น มันไม่ใช่การใส่ร้าย หรือใส่ความ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคนโดน ร้องเรียนมรรยาททนายความเหมือนกัน และรอดูผลคดีนี้ไปก่อน ซึ่งเชื่อว่าความยุติธรรมนั้นมีจริง และยังมีการให้การเท็จด้วย พยานบุคคลให้การเท็จ มีความมั่นใจในตัวลุงพล และป้าแตน เรื่องคดีหมิ่นประมาท เพราะได้มีการรับทราบข้อกล่าวหา มาพร้อมลุงพลและป้าแตน และได้พาพยานบุคคลเข้าสอบปากคำ และเขาก็มีการอ้างถึงพยานบุคคล ที่ไม่มีตัวตน ซึ่งมั่วไปแล้ว ทั้งที่เขาได้บอกไปแล้วว่า เขาไม่อยู่ งานนี้นั้น เองเรียบร้อยเองนอนไม่หลับ ขอกลับมาหาเองอีกแล้ว ไม่กังวลเลยคดีนี้พร้อมสู้คดีนี้ สมมุติถ้ามีการไปสู้กันที่ศาล ก็ไปสู้ มีที่ไหนลูกความไปปรึกษาทนายความ ทนายความเป็นคน บอกคนอื่น กลายเป็นคดีหมิ่นประมาท บ้าไปแล้ว บ้าหรือเปล่า ถ้อยคำที่กล่าวหามาไปดูแล้ว อันนี้เรียกว่า หมิ่นประมาทหรือ หากจะแจ้งความอะไรมันต้องดีกว่านี้ และข้อเท็จจริงก็อย่าไปเมคเรื่อง อันนี้ก็คือถ้อยคำที่ทนายสมเกียรติได้มีการพูดถึงนะคะ แต่ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อว่าเป็นทนายท่านไหน แต่เราก็พอรู้กันว่า จากประเด็นที่มี ประเด็นกันอยู่ขณะนี้ ในเรื่องของกล่องดำ ทนายที่ว่านี้ก็พอจะรู้กันว่า ก็คือทนายโนบินั่นเองนะคะ และจากที่เราได้รับข่าวสารมา เราก็พอจะรู้ว่า ทนายโนบิก็เคยออกมาชี้แจงแล้วว่า ทนายโนบินั้น ได้เป็นที่ปรึกษาให้กับลุงพล ยังไม่ได้เป็นทนายความ ยังไม่ได้มีการรับเป็นทนายความให้กับลุงพล ยังไม่มีการแต่งตั้ง แล้วจะผิดตามที่ทนายสมเกียรติได้มีการกล่าวมาข้างต้นหรือไม่ จากที่เราได้รับข้อมูลมาอย่างนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ย้อนฟังโหนกระแส วันที่สิบกรกฎาคม ณแต่พูดลุงบอกตัวเองเป็นปราชญ์ชาวบ้าน แม่น้องชมพู่บอกลุงเปลี่ยนไปเพราะอะไร
ทำไมแม่ถึงบอกว่าเออแม่แม่สงสัยแม่ก็เลยพูดไปซะเลยทำไมบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันแม่ไม่เดินไปหาเขาแล้วลุงพลทำไมพูดแบบนี้ทำไมไม่เคลียร์กันกันเองเนี้ย
เอาล่ะ คือ ลุงพลเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่ว่าลุงพลไม่มางานศพนะคือข่าวออกไปเยอะมากว่าแม่บอกว่าลุงพลไม่มางานศพ
เออ
ลุงพลไปงานศพค่ะแต่หลังจากออกจากป่าช้ามาคือ ลุงพลไม่มาฟังสวด แล้วพรุ่งนี้ก็มีเอ่อทำบุญที่บ้าน ลุงพลกับป้าแตนก็ไม่มา
อืม
อันนี้คือลุงพลเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนที่แบบว่าเราเคยไปมาหาสู่กันอะ แล้วก็ไม่มาอีกเลย
ครับ เออ ก็เลยรู้สึกว่า ทำไมไม่มาก็ลุงพลก็เป็นคนบอกกับผมเองว่าธรรมดาเขาก็ไม่เคยมาอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่มาแล้วน้องจะสนิทกับลุงพลได้ยังไง
อ้าว เดี๋ยวนะ คือถ้าคุณผู้ชมไปย้อนกลับดูในรายการโหนกระแสเนี่ยนะฮะเอ่อ แน่นอนว่า ลุงพลเขาพูดเลยบอกว่าธรรมดาผมก็ไปไปมาหาสู่บ้านของน้องอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วพูดกับสื่ออื่นๆว่า เวลาขายยางหรือจะไปตลาดหรืออะไรเวลามีเงินคือจะชวนน้องไปตลาดไปเที่ยวไปด้วยบ่อยๆ
เออ
ถ้าไม่สนิทกันแล้วจะจะมาพาน้องไปได้ยังไง แม่จะอนุญาตให้น้องไปเหรอถ้าเกิดว่าสองสามเดือนมาครั้งแล้วจะขอพาน้องไปเที่ยวนะแม่จะให้ไปไหม
เดี๋ยวนะแม่แม่เอาให้ชัดนะสรุปลุงพลมาที่นี่บ่อยเหรอ
บ่อยค่ะ ก็ลุงพลยังบอกเลยว่าทุกครั้งที่ขายยางจะมาชวนน้องไปเที่ยวไปตลาด
อ้าวเหรอแล้วตอนที่ แม่ได้ดูนะในรายการที่เขาพูดอะ
ค่ะ
ได้ดูใช่ไหมในโหนกระแสได้ดูไหม
แล้วอีกอย่างแม่ขอขอแก้ด้วยว่าแม่ไม่ได้ไปขอโทษพ่อแม่แอมแทนลุงพลนะ
เออ
เพราะในโหนกระแสลุงพลบอกว่า
แม่ไปขอโทษ
แม่เด็ก แม่เด็กอ่ะ สงสัยแอมที่อยู่ข้างบ้านนี่บ้านแอมอยู่นี่ค่ะ
เออ
อ้างว่าแม่เด็กสงสัยพ่อไอ้สงสัยแอมที่อยู่ข้างบ้าน แล้ว แม่ก็กลัวพ่อแม่แอมเขาจะโกรธว่าเราไปสงสัยลูกเขาไม่ได้ขอโทษแทนลุงพลแม่ขอโทษแทนตัวแม่เองที่ลุงพลพูดออกไปอย่างนั้น
เออ อ๋อ เพราะว่าวันแรกที่โหนกระแสเนี่ยนะฮะที่ลุงพลมาออกอากาศวันนั้นที่ลุงพลร้องไห้ลุงพลพูดผมจำได้ว่าลุงพลบอกว่าแม่เนี่ยผมถามลุงพลเองว่าสงสัยใครกันแล้วแม่เนี่ยสงสัยใครใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าสงสัยแอม
ลุงพลตอบว่าแม่เด็กสงสัยแอม
เออ
แม่ก็เลยไปเคลียร์กับพ่อแม่แอมว่าแม่แม่ไม่ได้สงสัยแอมนะมันมีรถปิกอัพสองคันที่มาบ้านแอม
เขาบอกว่าแม่เนี่ยให้ลุงพลไปขอโทษแอมซะเพราะไปเอ่ยชื่อของแอม
ไม่ค่ะแม่ยังไม่ได้คุยกับลุงพลด้วยซ้ำวันนั้นน่ะ ว่าแม่ได้ยังแม่ยังไม่ได้บอกให้ลุงพลไปขอโทษพ่อแม่แอมนะ
อืม
คือตอนนั้นน่ะแม่ยังไม่ได้เจอลุงพลวันนั้นเป็นวันที่น่าจะออกจากป่าช้านั่นแหละ แม่ยังไม่ได้เจอลุงพลแม่กลับมาบ้านก่อนเห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
ในข่าวลุงพลยังยืนอยู่หน้าศพหน้าตรงที่เผาไฟน่ะ
อืม
แม่กลับมาบ้านก่อน แล้วน้องๆก็เปิดโหนกระแสให้แม่ดู แล้วแม่ก็ดูแล้วว่าลุงพลอ่ะบอกว่าแม่สงสัยแอมที่อยู่ข้างบ้านแม่ก็เลยรีบไปขอโทษตากับลุงไอ้ลุงกับป้าเป็นที่เป็นพ่อแม่แอมนะบอกว่าแม่ไม่ได้สงสัยนะลุงป้าหนูจะมาอธิบาย
อืม อืมอืม
แม่สงสัยรถปิกอัพที่มาบ้านแอมสองคัน
อืม
แต่ลุง
นั่นคือนั่นคือประเด็นแต่ลุงแต่ลุงกลับไปบอกอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ แม่ไปขอโทษแทนตัวแม่เอง
กรณีเหล่านี้ไม่ใช่เป็นประเด็นที่ทำให้เราโกรธแค้นเขาใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เลยไปบอกว่าเออเราสงสัยไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วแม่ก็ไม่ได้บอกให้ลุงพลไปขอโทษพ่อแม่แอมด้วย
เออ แต่ล่ะแต่มีปัญหากับลุงพลใช่ไหมฮะ
ก็มีอยู่ครับ
ทะเลาะกัน
ก็มีทะเลาะกันเรื่องเอ่อด้วงครับ
เรื่องด้วงคือลุงพลก็ดูแลอยู่แล้วคุณเข้ามาที่หลัง
เอ่อผมเนี่ยทำด้วงอยู่กับพี่ต่ายทำนานแล้วครับ
เออ
ทำมาก่อนลุงพลยังไม่ได้ทำเลยครับ
เออ
อ่าผมเนี่ยกับพี่ต่ายเนี่ยทำทำด้วงมาด้วยกันแล้วเราก็คุยกันสองคนว่าเอ้ยมัน ขายดีอ่ามันมีคนซื้อ
อืม
แล้วมันทำง่ายด้วย พี่ต่ายก็เลยบอกว่างั้นเราก็ต้องชวนพี่ๆทุกคนนะครับ
อืม ครับ
ให้มาทำด้วยกันแต่ถ้าใครไม่พร้อมที่จะทำ ก็เดี๋ยวให้เขาให้เขาบอกเองเพราะว่า พี่ต่ายเนี่ยกลัวกลัวพี่ๆเนี่ยจะเสียใจว่าเอ้ยทำแล้วได้ตังค์ทำไมไม่ชวน
อืม
นะครับทีนี้ก็เลยก็เลยเริ่มชวนพี่นุชมา ชวนน้องน้องมาด้วยแล้วก็ชวนพี่แตนมาด้วยแต่ก็เข้ามาซึ่งการลงทุนอ่ะไม่ไม่ได้มีลงทุนอะไรมาก
อืม ครับ
เพราะว่าเรามีทุนอยู่แล้ว เรามีของมีอะไรอยู่แล้วแค่มาทำช่วยๆกัน ได้ปันกำไรแล้วค่อยแบ่งกันทีหลัง
อ่ะแล้วไปประเด็นที่ไปทะเลาะเขาเรื่องอะไร
ประเด็นที่ทะเลาะก็คือว่าวันนั้นเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่เขามีงบอยู่ประมาณไม่เกินหมื่นนึงนะครับเขาจะซื้อด้วงเนี่ยครับเป็นกะละมังที่เอาเอาไปแจกชาวบ้านเนี่ยครับ เอาไปแจกชาวบ้านกะละมังละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ไปแจกชาวบ้านแล้ว ให้เขาไปเลี้ยงพอไปเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีการรับซื้อกันแต่ว่าแค่แค่แจกกันเฉยๆส่วนวันนั้นอ่ะช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็มาปรึกษาว่าพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมาแล้วเนี่ยเราจะเตรียมอะไรให้เขากินให้เขา
อืม
รับรับประทาน
ผมขอกระชับกระชับหน่อยเดี๋ยวเวลาหมดเชิญฮะ
ครับ แล้วทีนี้ก็ ผมก็ คุยกันคุยกันก็อธิบาย เขาบอกว่าเราเนี่ย เราเนี่ย ไม่ได้มีไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยเขาเป็นป่าชาวบ้าน
อืม
ทำไมเราทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาป่าชาวบ้านเขา
อ่า
ผมก็เลยว่าเอ้าก็เขามาขอความช่วยเหลือผมให้ผมไปบรรยายให้ผมไปพูดผมก็ไปพูด
มีปัญหากันตรงนี้
มีปัญหากันตรงนี้
ขัดแย้งกันตรงนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแกก็เลยเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นพอเสียงดังขึ้นปุ๊บเนี่ยผมก็เลยบอกว่างั้นงั้นลุงพลกลับไปก่อน
อืม
คุณอารมณ์ร้อนแล้ว
อืม
ผมก็เลย ยกเลิกสิ่งที่บันทึกไปแล้วก็แกก็คว่ำโต๊ะใส่เลยครับ
โอเคนั่นคือเหตุผลที่ทะเลาะ